Hi guys, I will bring you to understand everything in Nimothai. It's about cyber stalking gang, and they doing a lot of things here. Is the bad thing is a rude. So this is about MKI Sami ก็จะเป็นช่อง MKI Sami นะครับ แนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ ถึงคนร้ายต่างๆ ที่อยู่ในช่องนี้ แล้วก็แก๊งนี้เป็นทั้งแก๊งที่ขู่ฆ่านะคะ เป็นทั้งแก๊งที่มาละลานทุกสื่อโซเชียลมีเดียส่วนตัวของ Naomi N นะครับ ไม่ใช่แค่ใน Nimo นะครับ แล้วก็มาทุกคนนะครับ แต่ละคนทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลิงก์ถึงแต่ละ ID กับตัวของไอคนที่สั่งการก็คือไอตัวสตรีมเมอร์ของแต่ละช่องพวกนี้นะครับ ว่ามาเป็นที่มาที่ไปยังไงก็คือมาจาก 5 คน 4-5 คนของแอดมิน Naomi N เนี่ยนะครับ ตอนเริ่มสตรีมใหม่ๆ แล้วก็รวมกับช่อง CRMPAT แยกออกไปก่อตั้งชื่อว่าแก๊งแพนด้านะครับ ก็มีหน้าที่ก็คือไปขอเป็นแอดมินไปทั่วนะคะเพื่อที่จะได้แบบไปเสร็จเพชรแล้วก็ให้เขากลับมาเปย์กลับวนเวลกับช่องพวกมันนะคะผมทำอย่างนี้มาตลอด1ปี 24 ชั่วโมงทั้งNimo ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ช่องไหนที่ไม่ร่วมมือก็จะขู่ฆ่าหรือว่าทำเรื่องรุนแรงต่างๆนะครับ แล้วก็จะอ้างว่าทุกช่องที่ไม่ยอมรับมันเนี่ยก็คืออิจฉามันไม่ยอมเอาเงินให้มันอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค I will talk about this clip, okay? It's a criminal in Thailand. It's in Nimothai. This gang is like a cyber stalking and a lot of things doing here. So they have maybe 30 person and starting with the first come to being my admin, five people with the CRMPAT channel. So next day they start to being create a panda group, panda gang. So it's right now just one years later, they try to go everywhere, Nimo International, Nimo L Thai, Nimo for gift just a little bit diamond, maybe one diamond or something free from con, and bring everything, bring follower, bring the money, bring a diamond to come back to this gang for upgrade level. But if you don't want to be in, don't join in this gang, you will found want to try to killing you or doing like doing me right now. So I will show you that this gang doing. โอเค มาดูนะครับ คนนี้นะครับ Killer Kwai นี่ก็คือคนที่ใช้ชื่อตัวเองนะครับ เป็นชื่อช่องของคนอื่นนะครับผม ชื่อว่านาโอมิเอ็นสวะนาโอมิน อันนี้เดี๋ยวเราจะดูหลักฐานกันระหว่างตัวต่อตัวเลยว่าแต่ละคนทำอะไรไว้บ้างนะครับผม ใช้ชื่อช่องคนอื่นนะครับผม Killer Kwai เนี่ยแล้วก็มาละลานตั้งแต่ ID ที่1ถึง5นะครับ This guy cyber stalking me 5 ID in Nimo.
And use the name of my channel like oh, fuck you Naomi N channel like that. Bad is a Tolo. They will change a picture and the name often because change for doing something bad thing in Nimo. Don't want everyone to catch them. ก็จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะ Bad นี่ก็คือนายพลโตโร่ที่อยู่ในคลิป YouTube นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อหนีไปเรื่อยๆเป็น Cyber Stalking ช่อง God AMN นะครับผม Happy ไข่โจก็จะเป็นในช่องแก๊งนี้ก็เหมือนกันลูกปลาเกมมิ่งนะครับผม ลูกปลาเกมมิ่งฮันนี่สโนนัทบิมมี่MKI สมิกับผมis a main is a ring leader to come to a criminal ผมชื่อนุ้ยนะครับ มาตั้งแต่ ID ที่1นะครับ เดี๋ยวจะมีรูปประกอบนะครับผม ในการมาข่มขู่ต่างๆ ใส่ร้ายต่างๆ กลางไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ยึดเงินทั้งหมดไปนะครับผม เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แล้วก็ให้ล้างวิดีโอที่พวกมันทำนะครับผม แต่มีคนอัดไว้ได้เยอะมากนะครับผม ก็ยังตามละลานเป็น cyber stalking มาจนถึง ID ที่ 5 นะครับผม GZ9 ก็มีแอดมินของ Naomi N นะครับผมแค่เป็นแค่แบบแป๊บเดียวอาทิตย์หนึ่งเงี้ยนะ2อาทิตย์ชื่อโอมนะครับผม ก็รู้เรื่องแก๊งนี้ดีนะว่าเป็นแก๊งที่ทำความรุนแรงอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะโด่งดังจากตรงนี้ก็เลยทำให้ในช่องเนี่ยเชื่อใจได้ใช้ WG โอม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แบนไล่แบนพวกนี้มาตลอดนะที่เวลามันมาขู่ฆ่าหรือมันมาทำอะไรก็ตาม สุดท้ายเนี่ยก็แบบก็หน้าตัวเมียครับก็คือขอไล่ของเงินเป็นนักต้มตุ๋นใน Nimo เนาะขอไล่ของเงินทางช่องอย่างเงี้ยเพื่อที่จะรวบรวมเงินของทุกคนเนี่ยที่เชื่อใจมันเนี่ยเอาไปเปิดป้ายเป็นป้ายน่าจะเป็นป้ายเวล8ของช่อง GZ9 แล้วหลังจากนั้นก็ไล่ล่าเหยื่อ1ปีนะครับทำเป็นเหมือนไป train เหมือนแบบไปขอติดต่อส่วนตัวเพื่อขอเป็นแอดมินแล้วก็ลากเขาให้เขาเอาเพชรหรือว่า follow ของแต่ละช่องเนี่ยกลับมาให้ตัวเองเป็นเงินนะครับผม Om, alright, from GZ9 channel, they being my admin just one week and take everything, take a money from the people who trust him. So bring it to open the fan ticket GZ9 and then Om go to everywhere to asking for being admin and take the diamond and money to get back to this gang. One year till now. ก็คนนี้นะครับ หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลิงก์ระหว่างตัวคนที่สั่งการก็คือคนที่เรียกว่าตัวเองเป็นสตรีมเมอร์นะครับว่าทำการเกี่ยวกับลูกน้องยังไงบ้างนะครับผมจะมีเพจมีเฟซอะไร YouTube อะไรแยกเป็นรายละเอียดเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ดูรายละเอียดตามความจริงตามหลักฐานจริง แล้วตัดสินใจว่าจะให้สนับสนุนเป็นรายได้กับแก๊งลักษณะนี้ไหมถ้าคุณไม่สนับสนุนคุณก็ขอเงินคืนจากทางแก๊งได้พร้อมค่าเสียหายที่คุณไม่ได้รู้เรื่องนะครับที่เขาปิดบังความจริง รวมถึงว่าคุณสามารถที่จะ คือศักดิ์ศรีของคุณอะความเสียหายของคุณอะในการที่คุณได้ร่วมโดยที่คุณไม่รู้นะมันก็มีคุณก็เสียเรียกว่าเป็นค่าปรับเนาะ คุณก็ขอคืนนะคะเป็นเงินหรือว่าถ้าคุณจะขอจากทาง Nimo ก็แล้วแต่คุณนะคะเพราะว่าทาง Nimo ก็รู้เรื่องพวกนี้มาตลอดตั้งแต่เริ่มก่อตั้งแก๊ง ขู่ฆ่าตรงนี้แล้วนะคะ ดิฉันให้รายละเอียดไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเขาต้องแบนหรือว่าจัดการตรงนี้อยู่แล้วนะคะมันเป็นหน้าที่ของความปลอดภัยเนาะ เพราะแก๊งนี้ก็ได้ขู่ฆ่าที่อยู่นามสกุลเบอร์ คือขู่ฆ่าว่ารู้ชื่อที่อยู่นามสกุลอย่างนี้อย่างนั้นว่าจะมาฆ่าเนี่ยก็หลายรอบแล้วใน YouTube ก็มีนะครับผม หลายรอบหลายครั้งหลายหนแล้วกับคนที่ไม่ร่วมจ่ายเงินหรือร่วมแก๊งเขานะครับ Guys, if you pay the money or diamond to this gang, you will bring it back because you don't know the information, right? So right now you have to see the proof and you have to thinking about so you want to play really, or if not you get it back, and you have to get it back a lot because you don't know information before, because you look bad, so bad when you supporting this gang, or you will get back from Nimo because Nimo know everything. I already sent everything from first about Panda Gang, about they doing. So up to you. It's your life. โอเคนะครับ ก็จะเน้นอวยๆกันเรื่องเงินอะไรแบบเนี้ยเรื่องเงินตลอดนะครับ เฟิร์นก็ไปทั่วเหมือนกันทำหน้าที่เดียวกับโอมนะครับ ไปเปิดช่องป้ายแล้วเวล8เวล8แล้วใครหัวอ่อนเลยดึงมาได้ก็ดึงมาเปย์ทางแก๊งอย่างนี้นะครับผม ก็จะไปทีละสองสามตัวไปทีละตัวก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูแบบโง่ๆนิดนึงก็เอาคนอื่นไปอีกไปดึงมาดึงเข้าแก๊งดึงเข้าแก๊งมาให้เวลช่องมันได้เพชรคืนมาฟรีเอามาถมเพชรฟรีที่ตัวเองออกไปก่อนนะครับผม ไอคิวก็มาเม้นมาตามมาใน YouTube นะครับผม เนี่ยไอพวกป้ายสูงๆเนี่ยคือทำเรื่องหมดเลยนะครับ ใครที่ร่วมเกี่ยวข้องเนี่ยเกี่ยวข้องหมดนะครับ เกี่ยวข้องไปดูมงคลสูตรนะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับคนพาลคืออะไรมี3ข้อนะครับ ร่วมคือร่วมพูดคุยเกี่ยวข้องติดต่อส่วนตัวติดต่อหน้าไมค์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น2ร่วมรับและร่วมส่งเงิน คือทั้งรับเงินของมันหรือว่ารับอะไรจากมันมาก็ตามหรือว่าส่งนี่ไม่ใช่แค่ส่งเงินนะครับ การชื่นชมการหวัดดีนู่นนี่นั่นก็คือการคบหาสมาคมคือการร่วมแก๊งนั่นเองนะครับ ในเมื่อบอกแล้วว่าทำคลิปไว้เพื่อ3เหตุผลนะครับ1ก็คือให้เยาวชนที่ไม่รู้เรื่องหรือลูกค้าเนี่ยที่ไม่รู้ข้อมูลรู้ข้อมูลและตัดสินใจว่าจะ support ไหมถ้า support เลยครับถ้าอยากร่วมด้วยแต่ถ้าไม่ support ขอเงินคืนครับจะจาก Nimo หรือจากตัวพวกมันก็ได้ ค่าเสียหายที่คุณเสียหายด้วยในการที่ได้มาอยู่ตรงนี้โดยที่คุณไม่รู้ข้อมูลนะครับ Okay guys, I will take a lot to bring everyone know the truth here. So you have to know everything because you are human, okay? You have to fight for something right because it is your life. Okay guys, bye. I will doing a page in Facebook and YouTube more for information for you to know everything because I am the one of victim.